ท่านใดที่ประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ คือเรากำลังเทรดอยู่คนรอบข้างไม่เข้าใจเรา ช่วงที่เราระหว่างที่เราฝึกฝนน่ะ เขาไม่เข้าใจเรา เราอย่าไปโกรธเขานะ อย่าไปเถียงเขานะ ให้นิ่งเข้าไว้ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่วงการกับเรา ดูกราฟไปด้วย เขาไม่ได้อยู่วงการกับเรา เขาจะไม่เข้าใจค่ะ เขาจะไม่เข้าใจ นอกจากคนวงการเดียวกัน ให้เราคิดว่าช่วงระหว่างเราฝึกฝนหาความรู้ที่ยังเทรดไม่ได้ ให้เราคิดว่าเรากำลังปลูกหญ้าไว้ให้ฝูงม้ากิน ถ้าเมื่อไหร่หญ้าเราโตขึ้นมาเขียวชอุ่มมียอดอ่อน แบบเต็มไร่เต็มที่ที่เราปลูกไว้อะ ม้าฝูงนั้นน่ะ เขาจะวิ่งกลับมาหาเราเอง เขาจะวิ่งกลับมากินหญ้าที่เราปลูกเอง เพราะฉะนั้นให้เรานิ่งเข้าไว้นะคะ นิ่งเข้าไว้แล้วก็หมั่นหาความรู้ หาความรู้ไว้นะคะ